คุณผู้ชมครับตอนจบของแม่เบี้ยมี สอง แบบตามที่พี่เอสุภชัยศรีวิจิตรผู้จัดละครเรื่องนี้จากค่าย เอ แอค Entertainment ให้สัมภาษณ์กับทางข่าวสดเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ระบุว่าทำตอนจบไว้ สอง แบบนะครับก็จะมีการวัดใจคนดู ดูกระแสว่าเป็นยังไงดินคิดว่าช่วงนี้แหละเป็นการดูกระแสและประเมินนะครับเพราะว่าวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนก็จะเป็นตอนจบบริบูรณ์แล้วขณะเดียวกันแม่เบี้ยหกเวอร์ชันที่ผ่านมาดินเคยเล่าว่ามีการจบด้วยกัน สาม รูปแบบ ใน สาม รูปแบบนี้ถ้าเจาะเฉพาะเมขลาจะมี สอง แบบ แล้วเวอร์ชันนี้จะจบยังไงล่ะล่าสุดมีการเปิดเผยออกมานิดนึงครับแล้วเดี๋ยวเทียบกับเมขลาปี สามสี่ เวอร์ชันช่องเจ็ดเหมือนกันด้วยนะครับที่ดินบอกว่าเมขลาเนี่ยแรงที่สุดจากทุกเวอร์ชันเพราะว่ามีความสัมพันธ์กับผู้ชายมากถึง สิบสาม คน ส่วนเวอร์ชันนี้นะครับเมขลามีชนะชลคนเดียวอยู่เลยนะครับคลิปนี้นะฮะบางส่วนมี spoil นะครับอ้างอิงจากการอ่านการเปิดเผยเรื่องย่อและการดูแม่เบี้ยใครหลบ spoil stop คลิปนี้เลยนะแต่ถ้าอยากดูต่อก็ยินดีตามดินไปเลยครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครไทยกับดิน Pacharapapon ที่ YouTube และ TikTok หนึ่งในแนวทางที่เปิดเผยออกมานะครับกับการจบแม่เบี้ยเวอร์ชันนี้ก็คือเมขลาเนี่ยมีผู้ชายคนใหม่ครับคุณผู้ชมยิ่งตอนนี้นะเมขลาเนี่ยเขาก็รู้แล้วรู้ชัดแล้วว่าชนะชลยังไงก็ตัดไหมแก้วไม่ขาดซึ่งที่ผ่านมาถ้าไปย้อนดูมันเป็นอย่างนั้นจริงๆชนะชลไม่เคยตัดไหมแก้วขาดเลยเขายังเป็นห่วงเป็นใยยังคอยดูแลอยู่ห่างๆและไม่เคยด่าทอต่อว่าไหมแก้วแบบรุนแรงเลยนะครับคุณผู้ชมและท้ายที่สุดเมขลาเนี่ยจะไปขอยุติความสัมพันธ์กับชนะชลด้วยสองเหตุผลเหตุผลแรกก็คือเขาประเมินหลายๆอย่างแล้วและสิ่งที่เขาไปคุยกับไหมแก้วไว้ไหมแก้วบอกว่าการที่จะยุติเรื่องนี้คือคุณต้องเลิกยุ่งกับชน เขาจะทำครับและสองเหตุผลสำคัญมากเลยถ้าไม่เลิกยุ่งแล้วมันจะไปยังไงต่อในเมื่องูไม่ปล่อยชนะชลไว้แน่เขาคิดว่าถ้าเกิดคบต่อและชนะชลยังมาบ้านเรือนไทยชนะชลตายแน่นอนครับก็เลยยุติความสัมพันธ์ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำเพื่อชนะชลด้วยถ้ามองถึงเขารักกันนะ ตัดขาดครับและท้ายที่สุดก็จะไปเจอกับผู้ชายคนใหม่ นี่คือหนึ่งในแนวทางนะแต่ยังไม่ได้บอกว่าจะจบแบบนี้นะเป็นหนึ่งในแนวทางครับคุณผู้ชมรอดูกันและเมื่อเราเทียบกับแม่เบี้ยเวอร์ชันปีสามสี่นะครับพี่จุ๋มแสงระวีเป็นเมขลาแรงที่สุดครับจากทุกเวอร์ชันเดี๋ยวเล่าแล้วมาดูซิว่าตอนจบดินจะเคาะในมุมมองของดินนะว่ามันควรจะจบแบบที่ดินเล่าเมื่อตะกี้หรอว่าไปเจอกับผู้ชายคนใหม่ ปีสามสี่เนี่ยนะครับผู้ชายสิบสามคนไล่เรียงกันมาเลยนะคนแรกชื่อว่าโชคชัยเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันมีความสัมพันธ์กันเสร็จแล้วเมขลาเทเลยครับผู้ชายคนนั้นน่ะคิดจริงแต่เมขลาไม่ได้คิดจริงผู้ชายก็เลยตามตื้อเมขลารำคาญมากท้ายที่สุดบอกว่าถ้าเกิดเปรียบเซ็กเหมือนกับของกินถ้าของกินไม่อร่อยเขาก็ไม่กินต่อเขาก็เลยเทครับ ข้อคนที่สองครับคุณผู้ชมชื่อว่านายเสกสรรคนนี้มีอายุขึ้นมาหน่อยเป็นพ่อ ของเพื่อนสนิทตัวเองตอนที่เรียนที่มหาวิทยาลัยคบกันมีความสัมพันธ์กัน ท้ายที่สุดเมขลาก็เทเพราะโป๊ะแตกครับเพราะว่าไปเมขลาตามไปกินข้าวที่บ้านของเสกสรรแล้วไปเจออ้าวนี่มันพ่อเพื่อนตัวเองนี่ ก็เทไปอีกคนหนึ่งผู้ชายคนที่สามเสี่ยพจน์หรือว่าถ้าเป็นเวอร์ชันนี้ก็คือนายพจน์สามีของวิชุดาเนี่ยเวอร์ชันนี้เสี่ยพจน์ก็มีเมียแล้วเหมือนกันครับก็มีความสัมพันธ์กันทีนี้เสี่ยพจน์เนี่ยเป็นผู้ชายที่ตื้อมากที่สุดนะครับและมีบทบาทมากสุดเหมือนกันในเรื่องตื้อและคิดว่าจะหย่ากับเมียแล้วมาแต่งกับเมขลาเลยนะเมขลาเทครับแล้ววันหนึ่งเมขลาตัดสินใจที่จะไปเรียนต่อที่อเมริกา พอไปเรียนเสร็จกลับมานะครับผ่านไปสองปีกว่านะกลับมาพร้อมกับผู้ชายอีกคนนึงที่คบกันชื่อว่าอรชุนแต่จริงๆเขาตกลงกันไว้นะว่าถ้าเกิดกลับมาที่ไทยเนี่ยต้องเลิกติดต่อกันแต่อรชุนเขาไม่เลิกและอรชุนมีเมียอยู่แล้วด้วย ตามมาหาเมขลาที่ทาวน์เฮาส์ครับเมขลาก็ต่อว่านะครับท้ายคือก็เทเพราะเมียตามมาจับได้ครับกี่คนละสี่คนนอกจากนี้ครับบุษบาเนี่ยยังบอกกับเมขลายังมีการคุยกันว่าเออจริงๆแล้วเมขลาเนี่ยไม่ได้มีผู้ชายแค่นี้แต่มีผู้ชายอีกเจ็ดคนตอนที่อยู่ที่ต่างประเทศ รวมเป็นสิบเอ็ดคนที่เมขลามีความสัมพันธ์ด้วยแล้วทุกคนเมขลาเนี่ยเขาบอกชัดเลยว่าเขาไม่ได้จริงจังกฎของเขาคือเขาไม่ชอบผู้ชายที่มาตามตื้อ ถ้าเขาอยากมีความสัมพันธ์ถ้าเขาอยากเจอถ้าเขาอยากคุยเขาจะติดต่อเองแต่ถ้าผู้ชายคนไหนมาวอแวมายุ่งมาตื้อมาโทรหาเขามาหาเขาก่อนไม่ชอบครับและส่วนใหญ่เขาเททิ้งหมดเลยไม่สนใจด้วยว่าคนนี้จะมีครอบครัวแล้วหรือไม่มีหรือจะรักหรืออะไรเพราะเขาไม่เคยใช้คำว่ารักเลยครับคุณผู้ชมจนกระทั่งมาเจอกับผู้ชายคนที่สิบสองก็คือชนะชน อันเนี้ยเขาเรียกว่ารักตอนแรกก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกแต่ท้ายที่สุดเขาก็เออนี่มันคือความรักทำให้ใจไขว้เขวได้จริงๆแต่พอหลังจากชนะชนตายครับก็ไปเจอกับผู้ชายอีกคนหนึ่งซึ่งคนนี้ก็เป็นคนใหม่ครับคนที่สิบสามรวมแล้วเมขลาเวอร์ชันนี้มีผู้ชายสิบสามคนซึ่งนี่คือว่าเขาเล่าปมของเมขลาได้ชัดด้วยนะครับเพราะเมขลาเห็นพ่อทำกับคุณโกสุมคือมันไม่เหมือนรังสรรค์โกสุมเวอร์ชันนี้ที่รักกันแล้วรังสรรค์เนี่ยให้ความสำคัญกับโกสุมมากกว่าแต่เวอร์ชันนั้นเนี่ยเจ้าสัวหรือพ่อเมขลาเนี่ยดูจะฟังเมียหลวงมากกว่าด้วยซ้ำไปครับคุณผู้ชมพอเมขลาโตขึ้นเขาก็คิดว่าเอาพ่อทำได้ผู้ชายทำได้ใช่ไหมเขาก็ทำได้เหมือนกันไม่จริงจังกับผู้ชายคนไหนเลยผู้ชายต้องเป็นฝ่ายมาตาม แล้วช่วงท้ายขมวดตอกย้ำเรื่องกิเลสตัณหาศีลธรรมและงูไว้ชัดเหมือนกันเพราะเมื่อเมขลามีผู้ชายคนใหม่ชีวิตเมขลาวนลูป งูตัวใหม่ก็กลับมาให้คนดูได้คิดต่อซึ่งมันสอดคล้องกับการปูทางเล่าเรื่องความเป็นเมขลามาตั้งแต่ต้นเพราะเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วส่วนเมขลาเวอร์ชันนี้ล่าสุดถ้าจะจบแบบมีผู้ชายคนใหม่เนี่ยคุณผู้ชมดินว่าสังคมหรือตัวดินเองก็จะตั้งคำถามว่าไหนล่ะคือกรรมที่เมขลาได้รับในเมื่อละครที่ดินบอกว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยเล่าดีเล่าสนุกและลึกซึ้ง ตอกย้ำให้เห็นเรื่องของผลของการกระทำทุกตัวละครคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีจุดจบที่ชัดมากๆเลยนะครับ แล้วไหนคือจุดจบของเมขลาคือกรรมที่เมขลาได้รับถ้าจบแบบนี้นะถ้าจบแบบนี้นะนี่ยังไม่ได้เคาะนะถ้าเกิดเมขลามีผู้ชายคนใหม่หรือว่าแค่ความเจ็บปวดเสียใจคือคือผลของกรรมแล้วเหรอคุณผู้ชมถ้ามองดูตอนนี้เมขลาเนี่ยเขาเริ่มถอยเพราะเห็นแล้วว่าชนะชลตัดไหมแก้วไม่ขาด และงูก็ไม่ปล่อยไว้แน่นอนมันจะแค่นี้จริงเหรอนี่ก็เลยคิดว่าถ้าจบแบบมีผู้ชายคนใหม่โอ้โห question mark จะเยอะมากๆครับคุณผู้ชมล่ะคิดว่าจะจบยังไงระหว่างเจอผู้ชายคนใหม่มีผู้ชายคนใหม่มีชีวิตใหม่ไปเลยกับ ฆ่างูแล้วตายตามงูไปเลยอยากถามคุณผู้ชมจริงๆครับนี่ยังไม่ได้บอกว่าเคาะหรือหรือจะจบแบบไหนนะเพียงแต่บอกความคืบหน้าว่ามีการเปิดเผยมาแบบนี้และวิเคราะห์ความน่าจะเป็นเทียบกับปีสามสี่ซึ่งปูทางเล่าเรื่องมาอีกแบบหนึ่งติดตามไปด้วยกันนะครับสองตอนสุดท้ายแล้ววันจันทร์และอังคารที่จะถึงนี้ก็อีกไม่กี่วันแหมลุ้นจริงๆครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเราจะโดนแกงหม้อใหญ่กันอีกหรือเปล่าพบกันคลิปหน้านะถ้าคุณผู้ชมชอบสิ่งที่นำเสนอก็ชวนติดตามไปได้เลยนะครับ YouTube ชี้ไปที่มุมจอหรือด้านล่างจะมีปุ่มให้กดติดตามกด Subscribe ส่วนที่ TikTok ปุ่มบวกตรงรูปโปรไฟล์ไปแล้วจริงๆครับสวัสดีครับ